ศาลาสิบสาม แค้นหลอนเพื่อนสนิท คำว่าเพื่อนมันลึกซึ้งกินใจกว่าจะมีคำบรรยายใดๆสำหรับบางคนแล้ว ถึงกับทุ่มเทให้หมดทั้งใจ เพราะความรักความผูกพัน และเห็นแก่มิตรภาพที่มีต่อกัน สุดจะได้รับความจริงใจตอบกลับมาเช่นเดียวกันหรือไม่ บางครั้งก็เพลี่ยงพล้ำ พลั้งพลาดจนยากจะเรียกลมหายใจกลับคืนมา เส้นไหมเธอเป็นเด็กสาวที่มาจากต่างจังหวัด เส้นทางมาของเธอ ได้ติดตามผู้เป็นป้ามาจากเชียงราย ซึ่งป้าของเธอ มีอาชีพเป็นหัวหน้ากุ๊กอยู่ที่ร้านอาหารของลุงของฉัน ร้านอาหารจะตั้งอยู่บริเวณริมชายหาดซิมิลา ส่วนฉันเอง ก็เป็นคนพื้นเพในจังหวัดสงขลามาแต่กำเนิด ฉันกับเส้นไหมเรารู้จักกัน เนื่องจากระหว่างในช่วงปิดเทอม ฉันมักจะหารายได้พิเศษ ด้วยการมาทำงานที่ร้านอาหารของลุงอยู่เสมอ คุณลุงของฉัน นอกจากท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือประมงแล้ว ท่านก็ยังมีกิจการร้านอาหารอีกด้วย ซึ่งตัวฉันเองและครอบครัว มักจะผลัดเปลี่ยนกัน ช่วยดูแลร้านแทนคุณลุง ในยามที่ลุงฉันต้องติดธุระ เนื่องจากช่วงนั้นฉันเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสาม อายุของฉันกับเส้นไหมที่อยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน ทำให้ฉันรู้จักสนิทกับเธออย่างรวดเร็ว เส้นไหมเธอเป็นคนค่อนข้างเรียบร้อย พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ประกอบกับรูปร่างผิวพรรณหน้าตาดีด้วย และยิ่งทำให้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนในร้าน กิจการร้านอาหารของลุง มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณลุงติดป้ายรับสมัครพนักงานเพิ่ม แล้วฉันกับเส้นไหม ก็ได้รู้จักกับนิพาอีกคน ซึ่งเธอมาจากจังหวัดพิษณุโลก เราสามคนก็ได้เป็นเพื่อนกัน ส่วนเส้นไหมกับนิพา พวกเธอทั้งสองจะพักอยู่ในร้าน รวมถึงป้าของเธอ และพนักงานคนอื่นๆด้วย ซึ่งเป็นบ้านพักที่ทางร้านมีไว้ให้กับพนักงาน หลังจากเลิกงานประมาณสี่ทุ่ม ฉันมักจะนั่งเคลียร์บัญชีการเงินให้กับลุง อยู่จนดึกดื่น ฉันก็ได้นิพากับเส้นไหมนี่แหละ เธอทั้งสองจะคอยนั่งคุยอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าฉันจะเสร็จงาน แล้วจึงจะแยกย้ายกันกลับที่พัก ฉันต้องอยู่ที่ร้านจนเกือบเที่ยงคืนเพื่อตรวจเช็คดูความเรียบร้อยให้พวกพนักงานในร้านเก็บกวาดเช็ดถู รวมไปถึงบริเวณส่วนของครัว รอรับบิลสั่งวัตถุดิบเพิ่มเติมจากหัวหน้ากุ๊กป้าของเส้นไหม และมักจะได้ยินผู้ช่วยกุ๊กสองคนผัวเมียที่ชื่อแพรกับคมสัน พวกเขาทั้งสองทะเลาะกันอยู่เสมอ ในระหว่างสองคนนั้นกำลังทำงานเก็บล้างอุปกรณ์ต่างๆในครัว คุณฟางคะ ไอ้คู่นั้นน่ะ มันทะเลาะกันเฉพาะในช่วงเวลาทำงานเท่านั้นแหละค่ะ อีกเดี๋ยวพอเข้าห้องก็เห็นนอนกอดกันกลม เงียบเชียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกที รู้ดีนะเธอนิพา เห็นไปถึงในห้องของเขาโน่น อ้าว ถ้าคุณฟางไม่เชื่อก็ลองถามเส้นไหมดูสิครับ เห็นพวกเขาสนิทกับเธอใช่ไหมล่ะเส้นไหม เธอก็พูดเกินไปนิพา ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น เส้นไหมและนิพา ชอบคุยกันและเล่าเรื่องในร้านให้ฉันฟัง แต่คนที่คุยเก่งเห็นทีจะเป็นนิพามากกว่า เพราะบางครั้งเรื่องเครียดๆเธอก็สามารถพูดให้พวกเราตลกขบขันขึ้นมาได้ นิพาเริ่มสนิทกับลูกค้าประจำที่มานั่งทานอาหารทางร้าน จนบางครั้งเธอก็ออกไปต่อกับพวกเขา จนเธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในเชิงชู้สาวกับผู้ชายคนหนึ่ง และเมื่อเส้นไหมเธอรู้ ผู้ชายที่นิพาคบหาอยู่ด้วยนั้นเขามีเมียมีลูกอยู่แล้ว เธอก็เอ่ยปากห้ามปรามเพื่อนทันที แต่นิพาเธอกลับมองว่า เส้นไหมมีความอิจฉาริษยาต่อเธอ ที่มีคนคอยดูแลและให้เงินใช้ ฉันสังเกตและรับรู้ได้ พอนิพาเธอมักจะพูดกับฉันลับหลังเส้นไหมอยู่เสมอ และฉันเอง ก็ได้เตือนนิพาไปว่า เธอเองคิดมากไปหรือเปล่า เพราะเท่าที่ฉันรู้จักเส้นไหมมานาน เธอไม่ใช่คนเช่นนั้นแน่นอน คำพูดของฉัน ทำให้นิพาเธอไม่ค่อยพอใจฉัน และเธอหาว่าฉัน เข้าข้างเส้นไหม เพราะเธอนั้นมาที่หลัง เส้นไหมและนิพาทั้งสอง พักอยู่ห้องเดียวกัน ทำให้นิพาเธอมักจะเล่าเรื่องต่างๆของเธอ เพื่อปรึกษาเส้นไหมอยู่เสมอ มีวันหนึ่งผู้ชายคนนั้น ไม่ได้ออกมาหานิพาที่ร้าน นิพาเธอถึงกับร้องไห้ ขอให้เส้นไหมช่วยโทรไปตามผู้ชายคนนั้นที่บ้าน เพราะนิพาเธอเองกลัวว่าเขาจะโกรธ ถ้าหากเธอเป็นคนโทรหาด้วยตัวเอง เธอจึงร้องขอเส้นไหม ช่วยโทรไปตามพี่เคนให้ฉันหน่อยนะเส้นไหม ฉันมีธุระจะคุยกับเขาจริงๆจะดีเหรอนิพา ฉันไม่ได้รู้จักมักจีกับเขาเลยนะ ช่วยฉันหน่อยนะเส้นไหม ขอร้องล่ะ ฉันแค่อยากให้เขามาหาเพื่อจะตกลงกัน ฉันอยากจะเลิกกับเขา เพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้ว และฉันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกเลย เธอช่วยฉันหน่อยนะ นะเส้นไหมเพื่อนรัก อืมงั้นก็ได้ ว่าแต่เธอรับปากแล้วนะว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก ด้วยความที่เส้นไหมเธอรักและหวังดีกับนิพา เธอจึงโทรไปที่บ้านของผู้ชายที่ชื่อเคน ผู้ชายคนนั้นเขารับสาย และโกรธเป็นอย่างมาก ที่เส้นไหมเธอกล้าโทรตามเขาให้กับนิพา ผู้ชายชื่อเคนขับรถมาที่ร้านในตอนค่ำของวันนั้น แล้วเรียกเส้นไหมไปคุยเป็นการส่วนตัว บริเวณข้างร้านที่ลับตาคน ฉันมาทราบกับเส้นไหมภายหลัง โดยเธอเล่าให้ฉันฟังว่า ผู้ชายที่ชื่อเคนคนนั้น เขาได้นำปืนพกที่นำติดตัวมาด้วย จ่อหัวเธอ แล้วพูดจาข่มขู่ ไม่ให้เส้นไหมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างเขากับนิพาอีก เมื่อเส้นไหมเธอเล่าเรื่องนี้ให้กับนิพาฟัง เธอถึงกับหัวเราะ แล้วบอกกับเส้นไหมว่า พี่เขาแค่ล้อเล่นกับเส้นไหมก็เท่านั้นเองแหละ ส่วนนิพาเธอเองก็ยังคบกับผู้ชายคนนั้นต่อ โดยไม่ได้สนใจคำพูด ที่ได้ให้สัญญาไว้กับเส้นไหมเดิม ทั้งสองเริ่มเงียบต่อกันจนผิดปกติ และฉันเองได้ทราบมาจากปากของป้าเส้นไหมว่า ในตอนดึกของคืนหนึ่ง เส้นไหมเธอได้รับโทรศัพท์จากนิพา แล้วเส้นไหมเธอ ก็รีบนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ออกไปจากร้านด้วยความเร่งรีบ ป้าของเส้นไหมถามเธอว่าจะไปไหน เส้นไหมก็ตอบกับป้าเธอว่าไปรับนิพา หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านมา เส้นไหมเธอมีสีหน้าที่หมองคล้ำ เหมือนกับคนอมทุกข์อะไรบางอย่าง ขนาดตัวฉันเอง พยายามไล่เลียงสอบถาม เธอก็บอกกับฉันว่า ไม่มีอะไร เธอแค่คิดถึงบ้านที่เชียงรายก็เท่านั้น เวลาร่วงเลยไปราวๆหนึ่งเดือนกว่าๆเส้นไหมเธอมีอาการแย่ลง ไม่ค่อยทานอาหาร ฉันเองก็เข้าไปเยี่ยมเธอในห้องพัก เธอบอกแค่ว่า เธอไม่สบายนิดหน่อย และได้ไปหาหมอมาแล้ว หมอให้ยามาทาน พักอีกวันสองสามวันก็คงจะหาย ส่วนนิพาเธอเองก็เลิกกับผู้ชายคนชื่อเคนนั้น แต่กลับแยกไปพักอีกห้อง ซึ่งฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนิพากับเส้นไหมกันแน่ ทำไมทั้งสองแน่นิ่ง ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันอย่างเหมือนเช่นเคย หลังจากวันที่ฉันเข้าไปเยี่ยมเส้นไหมภายในห้อง ตอนสายของอีกวัน ฉันก็ได้รับโทรศัพท์จากป้าของเส้นไหม ซึ่งตอนนั้นฉันแต่งตัวเตรียมออกไปมหาวิทยาลัยพอดี ฮัลโหล คุณฟางคะคุณฟาง เกิดอะไรขึ้นหรือป้า แล้วป้าร้องไห้ทำไมกัน เส้นไหมมันตายแล้วค่ะ มันผูกคอตายในห้อง ฮะ ป้าว่าอะไรนะ คุณลุงรับเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้กับเส้นไหม ป้าของเธอโทรไปบอกที่บ้านของพ่อแม่ของเส้นไหม เดินทางมาร่วมพิธีงานศพ และได้นำกระดูกของเส้นไหมกลับบ้าน หลังจากวันนั้นบรรยากาศในร้าน มีแต่ความเศร้าหมอง โดยไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุการตายของเส้นไหมเลย ตัวฉันเองถามกับนิพา เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้เช่นกันว่า เส้นไหมเธอผูกคอตายเพราะอะไรกันแน่ สี่ทุ่มกว่าหลังจากร้านปิด ในขณะที่ฉันนั่งทำบัญชีอยู่ โดยที่มีนิพาเธอนั่งเป็นเพื่อนอยู่ด้วย ก็มีหมาที่ไหนไม่รู้หอนขึ้นมา เป็นเสียงค่อนข้างเย็นเยือก นิพากับฉัน รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที นิพาเธอพูดกับฉันว่า คุณฟางคะ ขอนิพาไปนอนค้างกับคุณฟางด้วยนะคะ นิพากลัวค่ะ ฉันได้แต่พยักหน้าตอบกับนิพา เพราะฉันเองก็เอามอเตอร์ไซค์มา จะกลับคนเดียว ก็รู้สึกกลัวไม่ใช่หน่อย ระหว่างฉันเก็บบัญชีและเงิน เพื่อไปทำต่อที่บ้าน ก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ ตามด้วยเสียงคนทะเลาะกันมาจากห้องพักพนักงาน ก็คงเป็นเสียงของแพรกับคมสันนั่นแหละ ส่วนหมาก็ยังหอนติดต่อกันเป็นช่วงๆ กินแต่เหล้า เงินได้มาเท่าไหร่ก็ไปลงเหล้าหมด คอยดูนะ ฉันจะไม่ทนและจะไม่อยู่กับแกอีกแล้ว เออมึงไปเลยไป ถ้าไม่มีมึง กูคงไม่ต้องเสียใจหรอก เออพรุ่งนี้กูไปแน่ ฉันขนาดยื่นสมุดบัญชีให้กับนิพาเธอถือไว้ ส่วนตัวฉันเองก็ขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์เตรียมสตาร์ทรถออกจากร้าน ก็ยังมีเสียงสองสามีภรรยานั้น ทะเลาะกันแข่งกับเสียงหมาที่หอนอยู่ เนื่องจากคู่นั้น มักจะทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ เป็นเรื่องคุ้นชินของที่นี่ พวกเราก็ไม่ได้สนใจมากนัก นิพาเธอสะกิดฉันพร้อมกับพูดว่า แล้วเรารีบไปเถอะค่ะคุณฟาง นิพาเธอซ้อนท้ายรถฉันด้วยอาการตัวสั่นเทา เธอเกาะหลังฉันแน่น ซึ่งฉันเองก็มองเห็นเงาผู้หญิง นั่งหันหลังให้อยู่ตรงโคนต้นไม้ หน้าร้านผิวขาวซีดๆนั่นทำให้ฉันรีบบิดคันเร่ง อย่างไม่คิดจะเหลือบมองกระจกหลังด้วยซ้ำเมื่อถึงห้องนอนที่บ้านของฉัน เราสองคนก็เริ่มคุยในระหว่างจัดที่นอนกันอยู่ในห้อง เมื่อกี้เธอเห็นเหมือนกับฉันหรือเปล่าล่ะนิพา จะเหลือหรือคะคุณฟาง คงเป็นเส้นไหมมันนั่นแหละ ฉันเห็นมาหลายครั้งแล้ว แล้วไหนจะเสียงร้องไห้นั่นอีก ทำให้ฉันกลัว จนไม่กล้านอนที่ร้านแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เธอไปทำอะไรไว้กับเส้นไหมเขาหรือเปล่าล่ะนิพา จะบ้าเหรอคะคุณฟาง ยังไงคนอย่างฉัน ก็รักเพื่อนนะคะ และไม่เคยคิดหักหลังเพื่อนอย่างแน่นอน ฉันมองตากันนิพาทันที หลังจากนั้นเราทั้งสองคน ก็คลุมโปงนอนกันเงียบกริบ เพราะเสียงร้อง และเสียงหมาหอนด้านนอก ทำเอาฉันกับนิพา นอนตัวแข็งทื่อติดกัน โดยไม่กล้ากระดุกกระดิกจนหลับไป ตอนเย็นหลังจากเลิกเรียน ฉันก็ไปที่ร้าน โดยนิพาเธอกลับร้านไปตั้งแต่เช้า ป้าของเส้นไหมบอกกับฉันว่า คุณฟางคะ วันนี้ผู้ช่วยกุ๊กสองคนนั้น ยังไม่ออกจากห้องมาทำงานเลยค่ะ ฉันจึงชวนนิพาไปดูที่ห้องพักของคนงาน พอไปถึง นิพาเธอเคาะประตูห้องของคมสันและแพรทันที ฉันกับนิพายืนคอยอยู่ครู่หนึ่ง ประตูห้องก็เปิดออก นิพาเธอเบิกตากว้าง พร้อมกับอุทานขึ้นมาว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเลยแพร สภาพเธอถึงได้ยับเยินซะขนาดนี้ จะมีอะไรอีกอะ ก็ไอ้สันมันหลอน เห็นฉันเป็นนางผีเส้นไหมไง มันก็เลยปาขวดปาแก้วใส่ฉัน จนสภาพเป็นอย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ แพรเธอบอกกับนิพา และยังกล่าวว่าเธอด้วยว่า พอแกนั่นแหละนางนิพา เส้นไหมมันถึงได้ผูกคอตาย วันก่อนฉันเห็นนะว่าไอ้เคนอะไรนั่น มันเอาปืนขู่เส้นไหมเขา อ้าว ทำไมแกถึงพูดแบบนี้กับฉันละแพร ฉันเลิกกับไอ้เคนมาตั้งนานแล้ว ฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เมื่อนิพากับแพรทะเลาะกัน ฉันจึงห้ามปรามคนทั้งสอง และให้นิพา เธอเข้าไปช่วยงานของป้าเส้นไหมในครัวแทนสองคนนั่นก่อน และฉันเอง ก็เริ่มสงสัยนิพาว่า เธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเส้นไหมแน่ ร้านอาหารของเราเงียบเชียบไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย ในขณะที่ฉัน นั่งอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหล ฟางเหรอ ฉันกับเพื่อน ขี่รถจะไปอุดหนุนที่ร้านของลุงเธอแล้วนะ แต่ว่าทำไมเลิกกิจการแล้วเหรอ ไม่เห็นเปิดร้านเลย ดูเหมือนร้างมานานแล้วนะ จะบ้าเหรอ นี่ฉันยังนั่งอยู่ที่ร้านเลย พวกเธอมาผิดร้านหรือเปล่า เพื่อนที่มหาวิทยาลัยโทรถามฉัน ในขณะที่คุณลุงเดินเข้ามาในร้านฉัน เห็นคุณลุงท่านเดินสำรวจชุดที่บริเวณหน้าร้าน และได้ยินลุงบ่นว่า ก็ปกติดีนี่นา ทำไมเป็นเพื่อนของท่านมาแล้วกลับไป ไม่ได้เข้ามานั่งในร้าน แต่กลับบอกว่าเห็นเป็นร้านร้าง เลิกกิจการไปได้ เสียงบ่นของคุณลุง และท่าทีงงของท่าน ทำให้ฉันขนลุกซู่ขึ้นมา เสียงหมาหอนก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนคุณลุงท่าน จะเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ท่านจึงบอกให้พนักงานปิดร้านเลย และคุณลุงก็อยู่เป็นเพื่อนฉัน จนใกล้เวลากำลังจะกลับบ้านกัน ก็ได้ยินเสียง กลัวแล้วกลัวแล้วอย่าหลอกกันอีกเลย คมสันกับแพร สองสามีภรรยานั้น วิ่งหน้าตาตื่นมาหาคุณลุง และฉันที่นั่งอยู่ สองคนนั้นหน้าตาเลิกลักมองซ้ายทีขวาที เหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ในขณะที่ลมพัดแรงขึ้น ไฟภายในร้านติดติดดับ และมีเสียงแผ่วเบาเย็นเยือก ดังโชยตามสายลมมา ยอมรับผิดเถอะ ไปชดใช้กรรมเสียเถอะนะ ฉันจะได้ไปตามทางของฉันสักที เสียงหมาเห่าหอน แข่งกับเสียงลมที่พัด เอากิ่งไม้โยกเสียดสีกันดังระงม ยอมแล้ว ฉันยอมรับผิดแล้วแหละ ฉันกับไอ้สัน ขอโทษนะ ที่พลั้งมือทำให้เธอตาย ยกโทษให้เราเถอะนะเส้นไหมฉันกลัวแล้ว ใช่ใช่ฉันจะยอมติดคุก ฉันจะบอกทุกอย่างกับตำรวจเอง ว่าฉันลงมือฆ่าเธอ เส้นไหม ยกโทษให้พวกเราเถอะนะ ฉันกับคุณลุงและทุกคนในร้าน ที่รวมตัวกันอยู่ด้วยความสงสัยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้น ถึงกับตกตะลึงเพราะคาดไม่ถึงว่า แพรและคมสัน จะเกี่ยวข้องกับการตายของเส้นไหม ปากของเส้นไหมหยิบเอาไม้กวาดก้านมะพร้าวที่อยู่ใกล้มือแก ลงมือทุบตีสองคนนั้น ก่อนที่ไฟในร้าน จะดับพริบลง ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว พวกมึงทำกับเส้นไหมได้ยังไง ทั้งที่เธอช่วยเหลือพวกมึงทุกอย่าง โธ่เส้นไหมหลานป้า ไม่น่าเลย ภายในความมืดที่มีเพียงแสงจันทร์พอส่องสว่าง ให้เห็นเงาจางๆของเส้นไหม เธอกำลังมองมาที่ทุกคน ก่อนที่ร่างนั้นของเธอ จะค่อยๆหันหลังให้ แล้วเดินจากไป ไฟภายในร้านก็สว่างพรึบขึ้นอีกครั้ง ไปดีเถอะนะเส้นไหม ไม่ต้องห่วงทางนี้อีกแล้ว ลุงจะจัดการให้เอง คุณลุงพูดขึ้น แล้วหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจ สองคนนั้นรับสารภาพว่า เส้นไหมเธอไปทวงเงินจากที่สองคนนั้นยืมไป เพราะเธออยากจะกลับบ้านที่เชียงรายไปเยี่ยมครอบครัว พวกเขาไม่มีเงินคืนให้เส้นไหม และพวกเขาบังเอิญเห็นกล่องเก็บเงินของเส้นไหมเขา สันจึงเกิดความโลภอยากได้เป็นของตนเอง สันจึงไปขโมย แต่พอเส้นไหมเธอพบเห็นเขา จึงเกิดการยื้อแย่งเงินนั่นกัน ทำให้สัน พลั้งมือใช้ผ้ารัดคอเส้นไหมเธอ จนขาดใจตายคาที่ และแพ้ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ทั้งสองกลัวความผิด จึงช่วยกันเอาร่างของเส้นไหม ทำเหมือนว่าเธอผูกคอตาย เพื่อบิดเบือนไม่ให้คนอื่นสงสัย คำสารภาพและการกระทำผิดของสองคนนั้น พวกเขาติดคุกเพราะฆ่าเส้นไหมตาย ส่วนตัวฉันเองก็รู้สึกโล่งใจ และเลิกสงสัยในตัวนิพา คนเรานั้นรู้หน้าใช่ว่าจะรู้ใจ เส้นไหมเธอรัก และช่วยเหลือสองคนนั้นอย่างเพื่อนสนิท แต่จิตใจของคนแต่ละคนใช่ว่าจะเหมือนกัน เส้นไหมเธอก็หมดเคราะห์หมดกรรมของเธอแล้ว ฉันขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะนะ อย่างน้อยฉัน ก็ดีใจที่ได้รู้จักกับเธอ และได้เป็นเพื่อนกับคนดีๆเช่นเธอนะ เส้นไหม และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้